พามาเที่ยวน้ำตกโตนงาช้างค่ะทุกคน มาจุดเช็คอินก่อนนะคะ เดี๋ยวรัตตี้จะพา พาเดินเล่นนะคะ นี่พามาดูป่าค่ะ ลิงจ๋อลิงจ๋อขี้ซน เดี๋ยวรัตตี้จะพาเดินไป พาเดินไปดูน้ำตกเยอะๆดีกว่านะคะ นี่จุดเช็คอินน้ำตกโตนงาช้างค่ะทุกคน ชั้นไหนไม่รู้ มีตั้งเจ็ดชั้นรัตตี้ยังไม่เคยไปชั้นนั้นนะคะ ไปค่ะทุกคน พาเดินไปพร้อมกันดีกว่า คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีนะคะทุกคนจ้ะ รัตตี้จะพาเดินไปน้ำตก ชั้นที่หนึ่งนะคะ ไปเลยจ้าไปเดินเดินไปด้วยกันนะคะทุกคนจ้า เดินไปเป็นเพื่อนรัตตี้ค่ะดู แวะดูลิงจอก่อน ลิงจอเยอะเหลือเกิน เป็นป่า โอ้เขาได้ผลละผลไม้อะไรมากินเนาะนุ่น เป็นป่าสูงใหญ่มากเลยนะคะ ลิงจอก็จะเยอะร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน ข้างล่าง วิว ธรรมชาตินัตตี้ถ่ายเร็วไปหรือเปล่าคะ โอ้มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะคะวันนี้ ไปกันค่ะทุกคนจ๋า นัตตี้จะพาเดินไป นัตตี้ไม่ซื้ออะไรมานะคะ เพราะว่าถ้าเขาเห็นเราถือของกินเขาก็จะมา รบกวนเรา นัตตี้ก็เลยไม่ซื้ออะไรมานะคะ นัตตี้จะพาเดินไป เดินไปเป็นเพื่อนนัตตี้นะจ๊ะทุกคน ลัตตี้จะไม่อยู่ตรงนี้นะคะลัตตี้จะพาเดินไปตรงนู้น มีคนหรือเปล่าเนาะมีอยู่หรอก คนก็จะมาเรื่อยๆ เดินไปด้วยกันค่ะทุกคน เนี่ย ทางเดินของเรานะคะ ลัตตี้ขออนุญาต ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ลัตตี้ไม่อยากจะตัดต่อนะคะ นี่ทางเดินของเรา เดินไปด้วยกันค่ะ ข้างล่างโน้นก็จะเป็นน้ำตก ก็จะมีคนปะไป ไปแล้วตีพาเดินไปตรงนี้ดีกว่า ไปด้วยกันค่ะทุกคนจ้ะ ไปเป็นเพื่อนลัตตี้นะคะทุกคน มีคนไหมเนาะตรงนู้น ก็อยากจะมีเพื่อนหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า เดินทางไปไกลเหมือนกัน ลัตตี้อยู่ข้างบนคนเดียวนะคะตอนนี้ แต่ก็ อยากพาเดินไปดูน้ำตกเนาะ เดินไปด้วยกันค่ะ ข้างล่างมีคนอยู่ แต่ข้างบนที่รัตตี้เดินมานี่ไม่มีคนนะคะ เดินไปเป็นเพื่อนรัตตี้หน่อยนะจ๊ะทุกคน นู่นค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกหรือยังคะ ได้ยินเสียงน้ำตกหรือยังเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แวะ แวะดูป่าหน่อยหนึ่ง แวะดู เดินมา เดินมาเป็นเพื่อนรัตตี้หน่อยจ้ะ เดิน เดินมาตามทาง ที่รัตตี้พาพา มาถึงแล้ว ให้ค่ะรัตตี้กลับกล้องให้ดูดีกว่า เสียงน้ำตกหรือยังคะทุกคน ดู ทางเดินของเราลงไปนะคะทุกคน รัตตี้ก็จะ เดินช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มันชันเหลือเกิน กล้องสั่นหรืออะไรก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยนะคะ รัตตี้กลัวรัตตี้ หกเขมรตีลังกานะจ๊ะ มาถึงแล้วค่ะ แต่ ยังไม่ถึงดีเท่าไหร่รัตตี้ค่อยๆเดินมาก่อน นะจ๊ะ ชั้นหนึ่งชั้นแรกของน้ำตกโตนงาช้างจ้ะ ทุกคน ดู พามาดูตรงนี้กัน นี่ ตรงนี้โอ้ยปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวรัตตี้จะซูมให้ดู โอ้ดียังมีผู้ท่านผู้ชมอยู่นะ ปลาเยอะมากตรงจุดนี้ เดี๋ยวตี้ค่อยๆถ่ายให้ดูดีกว่า ถ้ากล้องสั่นกล้องอะไรก็นู่นค่ะมันก็จะตกไปทางโน้น ลัตตี้อ้อมมาทางนี้นะคะลัตตี้ขึ้นมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้นะคะ ลิงจ๋อ ก็จะขโมยขโมย ของของเขานะคะ อืม โอเคแพลนไปตรงน้ำตกค่ะ โอเคแล้วตี้พาเดินไปดีกว่า เดินไปตรงโน้นดีกว่าไปดูน้ำตกกันดีกว่า <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ก็เดินมาไม่ไกลเท่าไหร่ <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนจะพามาดูใกล้ๆ ลัตตี้ก็จะ ลูกอะไรเอ่ย สีแดงๆ โอเคค่ะทุกคน มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกโตนงาช้างค่ะ นี่คือชั้นแรกของน้ำตกโตนงาช้างนะคะ น้ำตกโตนงาช้างจะมีทั้งหมด เจ็ดชั้นด้วยกันนะคะทุกคน แต่ลัตตี้ไม่กล้าเดินไปนะคะ ตอนแรกกะว่าจะพาไปชั้นที่สองนะคะ อ่า น้ำมันยังเยอะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็โอเคตรงนี้ก็คือว่าถือว่าสวยอยู่ค่ะ ชั้นแรกนะคะ แต่ถ้าน้ำเยอะจริงๆนะคะ ทุกคน ตรงโน้นเห็นไหมคะ ตรงตกมาหน่อยๆอ่ะ ก็จะตกเยอะมากเหมือนกันค่ะ แต่ แต่ตรงนี้ก็คือโอ โอเคสวยอยู่ค่ะทุกคน เป็น อ่า ภูเขาสูงใหญ่มากเลยนะคะ โตนงาช้าง ลัตตี้เคยไปถึงแค่ชั้นสองค่ะทุกคน ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหก ชั้นเจ็ดนี่คือ โอ้ ทรหดมากนะคะ ไปไม่ถึงค่ะทุกคนจ๋า คือเป็นภูเขาสูงใหญ่ร่มรื่นมากเลยค่ะ น้ำตกโตนงาช้างที่สงขลาหาดใหญ่นะคะทุกคน ลัตตี้ขออนุญาตถ่ายแบบว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะคะทุกคน เพราะว่าลัตตี้จะรีบลงคลิปค่ะ ลัตตี้จะมาถ่ายทอด ถ่ายทอดอะไรนะ ถ่ายทอดสดด้วย ลัตตี้สะสมเวลาในการทำ YouTube อยู่นะคะ โอเค ไม่ ไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าทุกคนค่ะมีผู้หญิงอยู่ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะผู้ชายนะคะ ลัตตี้ก็จะมา อ่า นั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ อืม เนาะ โอเคค่ะ ทุกคนแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก อ่า การติดตามทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาจบคลิปตรงนี้ดีกว่า จบคลิปตรงน้ำตกดีกว่านะคะ เออ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลัตตี้ อ่า รับชม ขอบคุณทุกการรับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลัตตี้ เป็นกำลังใจให้ลัตตี้ด้วยนะคะทุกคน ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับน้ำตกโตนงาช้างวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย